สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูพันธ์อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอคลิปนี้ก็คือเกมปริศนาคำทายนะคะ เด็กๆ เรามาฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ
ตัวฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกทุกเช้า ดังเอกอีเอก จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ตัวฉันคือกอไก่ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมา ทำอาหารเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ขอไข่ ฉันคืออะไร เขียนคล้ายขอไข่ หัวหยักลงไป อยู่ใกล้คอควาย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ขอขวด ฉันคืออะไร ตัวใหญ่สี่ขา เลี้ยงไว้ไถนา หน้าตาคล้ายวัว จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ คอควาย ฉันคืออะไร เขียนคล้ายตอเต่า แต่หัวม้วนเข้า ออกเสียงเหมือนคอควาย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ คอคน ฉันคืออะไร แขวนไว้ตามวัด เสียงดังฟังชัด ว่าหง่าเหง่งเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ คอระฆัง ฉันคืออะไร ตัวใหญ่หลายสี เลื้อยไวเร็วรี่ มีพิษร้ายเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ งองู ฉันคืออะไร ใช้ใส่อาหาร ของคาวของหวาน ใส่ฉันเหมาะเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ จอจาน ฉันคืออะไร เอาไว้ใช้ตี ชิงฉับเสียงดี ตีให้จังหวะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ฉอชิง ฉันคืออะไร ตัวใหญ่งาขาว มีงวงยาวๆ เอาไว้ลากซุง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ชอช้าง ฉันคืออะไร ใช้ล่ามสิ่งของ ใช้กุญแจคล้อง ของไม่หายเอ่ย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ซอโซ่ ฉันคืออะไร ต้นใหญ่ใบหนา ปลูกไว้ทั่วหน้า ช่วยพาร่มรื่น จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ชอเชอ ฉันคืออะไร ไว้ผมยาวหนา พูดจาคะขา โสภาจริงเอ่ย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ยอหญิง ฉันคืออะไร สวมไว้บนหัว คนเห็นกันทั่ว บนหัวละคร จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ดอชฎา ฉันคืออะไร เอาไว้ปราบสัตว์ ปลายเหล็กแหลมจัด บังคับสัตว์เอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ตอประตัก ฉันคืออะไร ตั้งไว้วางของ เป็นที่ไว้รอง รับของสูงเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ถอฐาน ฉันคืออะไร ไฉไลโสภา ภรรยายักษ์ศรี มีชื่อทศกัณฐ์ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ทอมณโฑ ฉันคืออะไร มีวัยแก่เฒ่า ลูกหลานคอยเฝ้า เอาใจดูแล จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือทอผู้เฒ่า ฉันคืออะไร สนใจศาสนา บวชด้วยศรัทธา อายุน้อยเอ่ย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ นอเณร ฉันคืออะไร ผู้ใหญ่ดูแล ยามหิวงอแง เรียกหาแม่เอ่ย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ดอเด็ก ฉันคืออะไร เคลื่อนไหวช้าๆ กระดองแข็งหนา สี่ขาคลานไป จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ตอเต่า ฉันคืออะไร เอาไว้ใส่ของ ขนมเงินทอง ข้าวของมากมาย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ถอถุง ฉันคืออะไร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ เก่งการสู้รบ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ทอทหาร ฉันคืออะไร ผูกไว้ยอดเสา ทุกเย็นทุกเช้า ต้องเคารพเอ่ย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ทอธง ฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียว ใบกลมใบเขียว เขียวสดงดงาม จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ บอใบไม้ ฉันคืออะไร ใช้ครีบใช้หาง เคลื่อนไหวนำทาง อยู่ในน้ำเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ปลอปลา ฉันคืออะไร อาศัยในป่า สร้างรังขึ้นมา เก็บน้ำหวานเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ผอผึ้ง ฉันคืออะไร ไว้ปิดป้องกัน ไม่ให้แมลงวัน มาตอมอาหาร จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ฝอฝา ฉันคืออะไร ใช้ใส่บุปผา ธูปเทียนมาลา บูชาพระเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ พอพาน ฉันคืออะไร อยู่ในปากนี้ มีอยู่หลายซี่ ใช้เคี้ยวอาหาร จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ฟอฟัน ฉันคืออะไร แล่นในทะเล สำเภางามเก๋ กางใบใหญ่เอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ พอสำเภา ฉันคืออะไร วิ่งไวสี่ขา วิ่งห่อไปมา ร้องว่าฮี่ฮี่ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ มอม้า ฉันคืออะไร ตัวใหญ่เขี้ยวโต ยืนเฝ้าวัดโพ ตัวโตจริงเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ยอยักษ์ ฉันคืออะไร แล่นในแม่น้ำ คนยกพายจ้ำ นำฉันแล่นไป จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ รอเรือ ฉันคืออะไร ว่องไวซุกซน ปีนป่ายเวียนวน อยู่บนต้นไม้ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ลอลิง ฉันคืออะไร สวมใส่บนนิ้ว มีเพชรเม็ดจิ๋ว ส่องแสงแวววาว จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ วอแหวน ฉันคืออะไร สร้างไว้พักผ่อน ยามอากาศร้อน พักนอนได้เลย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ศอศาลา ฉันคืออะไร อาศัยในป่า สวดท่องคาถา รักษาศีลเอย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ สอฤษี ฉันคืออะไร ตัวใหญ่ดุร้าย หน้าตาคล้ายแมว แววตาน่ากลัว จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ สอเสือ ฉันคืออะไร ใช้ใส่เสื้อผ้า และของมีค่า ปิดฝาให้ดี จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ หอหีบ ฉันคืออะไร ลอยในท้องฟ้า เสียงลอนำหน้า เรียกว่าอะไร จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ลอจุฬา ฉันคืออะไร เอาไว้ใส่ของ ปากกว้างน่ามอง รองน้ำได้เอ่ย จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ออ่าง ฉันคืออะไร ตาโตสองขา มีปีกนำพา หาเหยื่อกลางคืน จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ฉันคือ ฮอนกฮูก